เปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจากฝั่งสหรัฐ แล้วก็ยูโรโซนที่ออกมาค่อนข้างสดใสเนี่ยก็ ทำให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงมาเนื่องจากความน่าดึงดูดในฐานะสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยก็ลดลงตามไป แต่ว่าก็คงยังต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีการรายงานออกมาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขภาคอุตสาหกรรมของอังกฤษ ยอดสั่งซื้อโรงงานในเยอรมนีแล้วก็ดุลการค้าของสหรัฐ แต่ถ้าออกมา หนุนภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในสองภูมิภาคก็คงจะยิ่งเป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำเนี่ย ปรับตัวลดลงไปได้ต่อ โดยถ้าดูในส่วนของตลาดเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบรับต่อ ความเห็นของประธานเฟดสาขาดัลลัสที่กล่าวว่าเฟดมีโอกาสที่จะปรับลด คิว อี มากขึ้นหลังจากเห็นตัวเลขในภาคแรงงานออกมาค่อนข้างดีในเดือนก่อน แล้วก็ยังคงเห็นในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก โดยเป็นแรงหนุนให้ราคาทองคำสปอตเนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมาหลังจากลงไปต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามองในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังคงทำให้มีความคาดหวังในเรื่องของการฟื้นตัว ได้ค่อนข้างมากเนี่ยน่าจะยังทำให้เป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาทองคำในช่วงนี้ต่อไป โดยการดีดกลับก็ยังไม่น่าจะผ่านระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญในส่วนของราคาทองคำสปอต อีกทั้งยังถูกกดดันจากแรงขายที่มีออกมาจากกองทุนทองคำขนาดใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ที่มีการปรับลดการถือครองทองคำลงอีก หนึ่งจุดห้า ตันเมื่อคืนนี้ แล้วก็ทำให้สถานะการถือครองทองคำปัจจุบันยังอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ สี่ ปีที่ เก้าร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ตัน ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเห็นราคาทองคำปรับตัวลงทดสอบระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง เหรียญอีกรอบก็ยังมีค่อนข้างมาก ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเราแนะนำว่าสถานะช็อตเดิมอาจจะทยอยรับรู้กำไรบางส่วนในช่วงทดสอบแนวรับที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ บาท สถานะใหม่เราจังหวะดีดตัวแต่ว่ายังไม่ผ่านระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย เพื่อเข้าเก็งกำไรในฝั่งช็อต ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เองมองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด มองประเด็นทางด้านการเมืองภายในประเทศยังคงเป็นแรงกดดันขณะที่ถ้าดูในส่วนของบรรยากาศการลงทุนในช่วงเช้านี้เห็นตลาดภูมิภาคปรับตัวลดลง โดยมองว่าแม้ในเรื่องของความเห็นจากประธานเฟดสาขาดัลลัสเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็น ปัจจัยที่ส่งผลกระทบมากนัก แต่ว่าการฟื้นตัวของ ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองอาจจะทำให้ประเด็นเกี่ยวกับการดำเนินมาตรการ คิว อี ของเฟดเนี่ยกลับมาเป็นแรงกดดันอีกครั้ง ส่วนในเรื่องของ Fund Flow เนี่ยยังคง เห็นแรงขายออกมาในตลาดหุ้นไทย แล้วก็การกลับเข้าซื้อใน Safety Index Future เนี่ยอยู่ในปริมาณที่ไม่มากเมื่อวานมียอดซื้อสุทธิ ห้าร้อยหก สัญญา แม้ว่าจะเห็นนักทุนสถาบันเนี่ยมีการเข้าซื้อต่อเนื่อง สาม วันกว่า สองพันห้าร้อยสิบหก ล้านบาทในส่วนของฝั่งตลาดหุ้น แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยดูแล้วแรงซื้อก็เริ่มน้อยลงเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยจึงมองว่านักทุนยังคง เน้นเป็นการ trading เพื่อรอดูสถานการณ์ ทางการเมืองแล้วก็ในส่วนของ ปัจจัยภายนอกต่อเนื่อง ดังนั้นเน้นกลยุทธ์การ trading ขึ้นขายลงซื้อ เอส ห้าสิบ ยู สิบสาม ในกรอบ เก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดไปก่อน แต่ถ้าเบรก ทางขึ้นหรือทางลงก็ให้เก็งกำไรตามไปได้ ส่วน Brent Crude Oil Future เองเนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะผันผวนระหว่างวันค่อนข้างสูง มองในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองที่ค่อนข้างสดใสยังช่วยจำกัดการอ่อนตัวลงระหว่างวันแม้ว่าถ้าดู ประเด็นในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับ อุปทานน้ำมันอาจจะเริ่มคลายลงเหมือนกัน เนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยมีความเห็นจากประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านที่แสดงความเต็มใจที่จะ ยุติความขัดแย้งเรื่องโครงการนิวเคลียร์ลง แล้วก็มีรายงานจากในส่วนของลิเบียว่าปริมาณการผลิตน้ำมันของลิเบียอาจจะปรับเพิ่มสูงขึ้นสู่ระดับ เจ็ดแสน บาร์เรลต่อวัน หลังจากที่รัฐบาลลิเบียมีการพยายามที่จะยุติการประท้วงที่โรงงานน้ำมัน นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของแหล่งน้ำมันบัสซาร์ดในทะเลเหนือ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของอังกฤษอาจจะเริ่มปิดทำการอีกครั้งในช่วงต่อไปในวันจันทร์นี้หลังจากปิดซ่อมบำรุงมานาน ห้า วัน ก็ยังคงยังต้องติดตามความคืบหน้าจาก ในส่วนของ การผลิตน้ำมันในแหล่งต่างๆ ซึ่งเคยเป็นปัจจัยที่กดดันในเรื่องของ อุปทานน้ำมัน แล้วก็หนุนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ให้ปรับตัวพุ่งขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้ โดยในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนมองว่าอาจจะยังพอ trading ในฝั่ง long ได้ถ้าหากว่า บี อาร์ คิว สิบสาม ย่อตัวลงมาแต่ไม่หลุดระดับ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท ไปทยอยทำกำไรเมื่อปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ สามพันสี่ร้อยสามสิบ แล้วก็ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วน ยู เอส ดี คิว สิบสาม เนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะผันผวนอิงทางบวกได้ต่อ หลังจากถ้าดูแล้วเนี่ยในส่วนของการเข้าซื้อของนักทุนต่างชาติในตลาดตราสารหนี้ที่ระดับ หกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทเนี่ยถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเบาบาง แล้วก็มองในส่วนของ ดอลลาร์สหรัฐเองมีโอกาสที่จะดีดกลับได้เหมือนกันถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่รายงานออกมาในคืนนี้แล้วก็ในระหว่างสัปดาห์นี้เนี่ยออกมาค่อนข้างสดใส ประกอบกับในส่วนของปัจจัยการเมืองเองเนี่ยมองว่ายังเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของค่าเงินบาทให้มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงต่อ ดังนั้นสถานะรองยังให้ถือต่อไปได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับต่ำกว่า สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ และถ้าย่อตัวลงไม่หลุดบริเวณดังกล่าวสามารถเปิดสถานะรองเพิ่มได้ มองแนวต้านที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ